มัคคี เป็นเลขดีพี่น้อง เป็นเลขมหามงคล อันคนถามป้าเดือนว่าป้าเดือนคือ อั่น อั่น ป้าเดือนบ่ได้อายุสี่สิบเก้าปีคือป้าเดือนตั้ง ตั้งคลิปไว้เด้อ ตั้ง อั่น โปรไฟล์เด้อพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนหกสิบกว่าแล้ว ป้าเดือนตั้งเป็นเอา อั่น ฤกษ์เอาชัย สี่คันหามสามก้อนเส้า ก้าวหน้าก้าวหลัง ไปทางหน้าก็เจริญ ไปทางหลังก็เจริญ เวลาเราล้มหายตายจากเขาเจ้าบ่ได้เอาสามคนหามเดะ เขาเอาสี่คนหาม มันเป็น เขาเอิ้นเลขมหามงคล สี่เก้าหกแปด เลขดี เลขนำโชคพี่น้อง เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ได้ เฮ็ดบ่สมพอมีก็มี เราสิทุกข์ก็บ่ทุกข์ สิรวยก็บ่รวย พอ อั่น อยู่กลางกลางล่ะพี่น้อง เดินทางสายกลางแห่งความสุข คันเราโลภหลายมันก็สิลาภหายเนาะพี่น้องเนาะ ปีมหามงคล ปีนำโชคนำชัย เจริญก้าวหน้าซุผู้ซุคนเด้อปีใหม่นี้ ขออำนวยอวยพรให้ เดินทางกลับบ้านไปบ้านไปช่องก็เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทันอาบน้ำแหมหน้าเหลี่ยมปานพระอินทร์น่ะโลด เอาหน้าดิบดิบออก ออกให้พี่น้องเราเบิ่งทั่วโลก บ่ได้ปรุงแต่งดอกพี่น้อง หน้ามันยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ หน้ามันมัน หน้าเดิมเดิมไม่เสริมไม่แต่งพี่น้อง หน้าเดิมเดิมไม่เสริมไม่แต่ง ป้าเดือนก็ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อพี่น้อง บางทีป้าเดือนไปเฮ็ดงานก็ถิ้มโทรศัพท์ไปซื่อซื่อ บ่ได้ไปอันนั้น มื้อ มื้อวาน มื้อวาน มื้อวานก็ฉลองคริสต์มาสกันเนาะพี่น้องเนาะ Love love Merry Christmas พี่น้อง อั่น ปีใหม่ทางประเทศนอกเพิ่น ของเราแม่นวันที่หนึ่ง ส่งท้ายปีเก่าก็วันที่สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งก็เป็นวัน วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีมหาโชคพี่น้อง เป็นปีกลางกลางปีมหาโชค เพราะว่าเลขหกกับเลขแปดนี่สิพุ่งปี๊ดก็บ่พุ่งพี่น้อง อยู่กลางกลาง อยู่กลางกลางระหว่างครึ่งกลาง จิตใจคนก็กลางกลาง อั่น สิตกลงต่ำก็บ่ตก สิขึ้นสูงก็บ่ขึ้น อยู่ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ปี ปีต่อไป ปีที่หกหก หกแปดเนาะพี่น้อง หกแปด อยู่ระดับนี้ล่ะเบิดซุคน บ่สูงบ่ปี๊ด ผู้ใดน้อนี่น้อ อิหยังน้อนี่เนาะป้าป้าแตงติป้าแตงติ ป้าเดือนอ่านถูกอ่านผิดเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอบคุณเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณสี่ล้านดวงใจโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้บางทีป้าเดือนอ่านก็บ่รู้เรื่องดอกตัวหนังสือมันน้อยตัวหนังสือน้อยแล้วมองบ่ค่อยเห็นคันการผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องใส่แว่นตาอยู่แว่นตาบ่ขยายปานใดว่าสิไปเปลี่ยนใหม่อยู่บ่ทันไปเปลี่ยนจริงๆอะมีสองแว่นตาดอกเปลี่ยนอีกแว่นตาหนึ่งมาใส่อีกแว่นตาหนึ่งแสดงว่าแว่นตาตาเฮาสายตาเฮายาวหวัดดีค่ะแปดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องกดไลค์รัวๆนะนี่แล้วอันอันนี้บ่ได้อันคันผู้ใดเขียนบ่ดีบ่ได้อันนั้นลบคอมเมนต์เด้ เอ ไอ ลบให้เด้อพี่น้อง เอ ไอ ลบให้พี่ยูลบให้เพราะว่าเฮาอยู่ในระบบของ เอ ไอ อันทางพี่ยูเขาเฮ็ดให้เขาตั้งตั้งอันนั้นให้ลบเพราะว่าเฮาขึ้นไลฟ์สดเฮาก็ต้องเฮ็ดไว้ป้องกันไว้บ่ให้คนมานั่นบางคนเข้ามาก็เขียนบ่ดีมาปรามาสเฮาก็มีบางคนก็เขียนมาบ่ดีก็มาอั่นสู่อันสู่แนวเนาะมันก็หลายแต่ว่าอั่นบ่ได้ไปถือสาดอก เอ ไอ เขาจัดการเองเบิดซุแนวพี่น้องเขาลบกลับโลดขอบคุณหลายๆเด้อพี่ยูลบให้ผู้ข้าบ่ได้ลบดอกพี่ยูลบสวัสดีค่ะสิบสองล้านดวงใจขอบ